สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผมนะครับ ปันปันและอยู่ในรายการ PTTV นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวเผ่าปีกนั่นเองครับ โอเคเดี๋ยวเราจะแกะออกมากันเลยนะครับผมซึ่งลืม ข้างกล่องนะครับคือ q u e s t o c o Atlas ล่างกล่องก็อันนี้แบบนี้เหมือนเดิมนะครับผมจะมีแต่การ์ดได้เลยครับการ์ดกากบางใบก็มีบางอย่างก็มีนะครับผมอย่างการ์ด deck การ์ดของ ไดโน แต่กลางนะครับผม เราก็จะออกไปนะครับผมตอนนี้การรีวิวเนี่ย มันก็ได้ข้ามมาจนถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับการรีวิวการ์ดไดโนมาสเตอร์ จะจนจะแบบยังไง ถึงขั้นสูงสุดแล้วนะครับผมการ์ดใบแรกของเรานะครับคือเจ้า Quetzalcoatlus นั่นเองนะครับเราจะคว่ำการ์ดไว้หน่อยนะฮะ เหมือนเดิมครับผม Storage นะครับผม ทูปูซูราครับผม แลมฟอริมคัส อะไรวะ Thunderbolt ไม่ได้เล่นนาน Moon Control ครับ ทอร์นาโดครับ การ์ดเกาะ เวทีโอเลนครับผมเวทีโอสไตล์โอ้พูดผิดอีกแล้ว การ์ดฟิลครับผม เทอราโนดอนนี่การ์ดอาจจะเป็นการ์ด rare ของเคโกะนะครับผมการ์ด rare ของใครหลายๆคนแล้วชอบ นิกโตซอรัสครับผม ไดมอร์โฟดอนครับผม วัน และยูนิมอร์โฟดอน นะครับผม ซึ่งที่ผมไม่ได้อ่านความสามารถการ์ดนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีเวลานะ เราก็ทำกันอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมจนถึง deck สุดท้ายนะครับก็คือ deck เผ่าสองขาเรายังไม่มีเรายังไม่ได้รีวิวเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะหามารีวิวให้ได้โอเคครับผมไม่เป็นไรนะสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย see you.